สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่แจ็คน้องแองจี้อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่แจ็คน้องแองจี้มากินเขาเรียกอะไรนะ แกงไตปลาแห้งเนาะ ปกติแม่แจ็คเคยกินแบบน้ำๆวันนี้ลองกินแบบนี้ดู วันนี้มีผักนี้ด้วย ผักกวางตุ้งสด มาทุกคนขออนุญาตใช้มือแล้วก็ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิ หอมๆจากสุรินทร์ข้าวใหม่นะคะ ทุกคน มาค่ะมากินกัน อืม อร่อย กินกับขนมจีนน่าอร่อยเนาะ อืม อืม มะระน้อย อืมทุกคน อืม กินแบบสดๆนะ ไม่ได้ต้ม อืม เราเน้นผักเนาะ เพื่อสุขภาพอะวันนี้เรามากินอาหารใต้ เปลี่ยนบ้าง <laughs> อร่อยทุกคน อืม อือหือเป็นคนชอบกินผัก ผักอะไรก็กินได้หมด เขาบอกเผ็ดไม่เผ็ดทุกคนกำลังพอดีเลยอร่อยมากแม่แจ็คไปซื้อที่เขาขายอาหารใต้เนาะอืมแซ่บอืมอืมอร่อยมากทุกคน กินแบบสดๆอ่ะอืม อืม เขาเรียกอะไรเนาะ อืมหอม น้องแองจี้กินแล้วนะคะ อือหือ อืม ดูชิ้นปลาทุกคน อร่อยมาก ไม่เผ็ด เขาบอกว่าเผ็ดมาก อืม ฟินเฟอร์ อีกคำหนึ่งเนาะ อืม ทุกคน คำสุดท้ายแฟนรอ อืม อร่อยมากทุกคน ไม่เผ็ด บ๊ายบายค่ะทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ แล้วก็แม่ขอขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชมวิดีโอจนจบนะคะ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ แซ่บ